สวัสดีครับ ผมนิวนะครับ เจ้าหน้าที่ Samsung นะครับ ประจำอยู่ที่ Samsung Brand Shop The Mall นครราชสีมาชั้น สาม นั่นเองครับ วันนี้ครับ ใครที่เป็นเทพ อาร์ โอ วี นะครับกำลังมองหาสมาร์ทโฟนสเปคแบบเร็วแรงแล้วก็ราคาย่อมเยาครับ นิวมีตัวนี้มาแนะนำเลยครับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ครับ สเปคเทพของเกมเมอร์นั่นเอง เดี๋ยวพาไปดูสเปคหลักๆของมันกันเลยครับ มาดูเรื่องแรกกันเลยครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของหน้าจอครับ Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ครับ มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวครับ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยเป็นขนาดเป็นแบบ Infinity O Display ด้วย ไร้รอยต่อไร้ขอบกันเลยทีเดียวครับ สามารถดูคอนเทนต์เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลแน่นอน เพราะว่าจอครับเป็นจอแบบ Super AMOLED ด้วย เล่นเล่นเกมในที่แสงน้อยหรือว่าเล่นกลางแดด ภาพก็ยังชัดคมชัดอยู่เสมอครับ สีสด สมจริงแน่นอนครับ ไปดูเรื่องต่อไปกันเลยครับ เรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องของชิป ซี พี ยู กันบ้างครับ เพราะว่าเจ้า Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ตัวเนี้ยมาพร้อมกับชิปแบบ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ เลยทีเดียว ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่เป็น Snapdragon ครับ ตัวนี้คุ้มค่ามากแน่นอนครับ เพราะว่า Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ เหมาะสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลย ใครที่เป็นสายเกมเมอร์ต้องไม่พลาดแน่นอนครับ ที่สำคัญครับ มากับขนาด ซี พี ยู ขนาด แปด นาโนเมตร ซึ่งทำให้ประหยัดพลังงานได้มากขึ้น เพราะว่าขนาด แปด นาโนเมตรเนี่ยเป็นขนาดที่น้อยลงแล้วก็ทำให้ใช้แบตเตอรี่เนี่ยได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เรื่องต่อมาครับ เรามีระบบ เอ ไอ Booster ด้วยนะครับ ระบบ เอ ไอ Game Booster เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นครับ สามารถเร่ง frame rate ได้สูงขึ้น แล้วก็สามารถเพิ่ม จี พี ยู ของภาพได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเทพของ อาร์ โอ วี เนี่ยต้องชื่นชอบระบบนี้แน่นอนครับ ที่สำคัญครับขณะเล่นเกมหากมีโทรศัพท์เข้าหรือมีการแจ้งเตือนต่างๆครับ ระบบนี้ก็จะคอยจัดการให้เราเนี่ยไม่เสียสมาธิในการเล่นเกม แล้วก็ไม่ทำให้เกมกระตุกแน่นอนครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างครับ Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยมีแบตเตอรี่มาให้ถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญครับยังสามารถรองรับการชาร์จไวได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลยทีเดียว เอาง่ายๆครับ ชาร์จแบตตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ภายใน สามสิบ อ่า สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราเล่นเกมอยู่ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าแบตเตอรี่จะชาร์จช้า เล่นเกมได้ยาวนานตลอดทั้งวันแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสเปคเจ้า Galaxy เอ ห้า เอ่อ เอ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองครับ สเปคจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับเทพ อาร์ โอ วี ต้องการสเปคแรงตัวนี้คุ้มแน่นอน ตอนนี้ครับมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือนสำหรับทางร้านด้วยนะครับ ยังมีแถมฟรี power bank แล้วก็ลำโพงบลูทูธให้ด้วย ลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไป วันหลังสวัสดีครับ